สวัสดีครับ เอเมปเปอร์แบร์นะครับ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเราไปดูว่าในเซเว่นเนี่ยมันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับทุเรียนบ้างนะ ไม่ค่อยมีแถวนี้ขายนะมีก็แพงมากเลยนะ แต่ว่าเราก็ไปหาอะไรเซเว่นที่มันเป็นทุเรียนทุเรียนดีกว่านะเราก็สงสัยเหมือนกันว่าในเซเว่นเนี่ยมันจะมีรสอะไรที่เป็นทุเรียนบ้างนะ เดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรเป็นของกินบ้างนะ เราจะเน้นของกินนะ คงไม่มีอะไรที่เป็นกินทุเรียนมากแล้วนะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูด้วยนะฮะว่ามีได้กี่อย่างนะ ไป
แล้วแล้วเราก็มาถึงเซเว่นโหแล้วเป็นโซนขนมนะว่าเราจะเจอขนมที่เป็นทุเรียนไหมอืมอันนี้ก็ไม่มีโอ้นี่มันโดนสวยไหมไม่มีเห็นไหมนี่เยลลี่ ก็ไม่มีเซเว่นเล็กๆไงมันไม่มีไงมีเครื่องดูก็ไม่มีไง จะเจอไหมเนี่ยมันไม่มีเนี่ย <laughs> มันไม่มีเลยครับ แล้วแล้วเราก็ไปเจออีนี่ไงลูกอมทุเรียนนะ ไม่รู้จะเจออีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรารีวิวแล้วก็ได้กลับมากี่ชิ้นนะครับทุกคน
เอาแล้วครับทุกคนผมกลับมาแล้วครับจากไปเซเว่นมาแล้วเดินไปมากกว่าสองชั่วโมงนะสิ่งที่ได้คือไม่ได้เลยนะโอ้โหได้มาแค่อันนี้อันเดียวนะ ก็สรุปว่า
มันคืออะไร
น้องๆ ฟุตตี้ฟิตเป็นลูกอมเคี้ยวนุ่มกลิ่นทุเรียนผสมเนื้อทุเรียนตาฟุตฟุตฟิต <laughs> เดี๋ยวผมมาอธิบายก่อนว่าทำไมหลักการตลาดว่าอาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่ว่ามันเป็นไม่มีอะไรจะพูดก็เลยมารีวิวแล้วก็เดี๋ยวจะมาจะรีวิวให้ดูแล้วก็อธิบายว่าทำไมทุเรียนมันหายากแล้วก็น้อยมากคือปีนี้ทุเรียนมันมีลมพายุมากนะครับส่วนพี่บีเองเนี่ยคือไม่มีดอกเลยแล้วก็ปีนี้ปีนี้น่าจะน้อยแล้วครับทุเรียนแพงก็อย่าบ่นนะมันหายากมันเป็นปีละครั้งเองอ่ะจะเอามาทำผลิตภัณฑ์นี้มันก็ยากนะมันก็มีแค่นี้แหละครับเซเว่นใหญ่อาจจะมีทุเรียนทอดนะแต่ว่าเซเว่นเล็กๆนะแถวนี้มันไม่มีไงก็คิดว่ามันจะมีเยอะกว่านี้นะเออในใจก็นึกว่าจะมีไอติมทุเรียนโอ้โหนี่ก็ยังไม่มีนะไอติมทุเรียนเคยเห็นใช่ไหมแต่มันก็ไม่มีอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าอันที่มันเป็นยังไงเรากินให้ดูเลยฮะอันนี้มันเป็นห้าโอ้สิบสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทได้มาห้าเม็ดเองทุกคนเดี๋ยวมาดูกลิ่นว่าหอมไหมนะ
อืม กี่บาทนะ
บาทอยู่อะในห้าเม็ดไม่ละบาทด้วย
เม็ดละไม่ใช่สองบาท
เออสองบาทเลยอะ
รวมเดี๋ยวนี้เม็ดสองบาทแล้วนะ
แต่หอมมากเลยอะ
โอ้โหกลิ่นทุเรียนฟุ้งทั่วห้อง
โอ้หอมมากเลยทุกคนมีของมีทุเรียนด้วยอืมเหมือนทุเรียนเลยอ่ะเห็นไหม
อืม
เอาพี่พีชลองกินดู อืม อืมอร่อยมากเลยฮะ
ทุเรียนหายากอ่ะ
อืม
ปกติเซเว่นน่าจะมีทุเรียนเยอะกว่านี้นะ
อืมแต่น้ำทุเรียนก็อะไรก็ไม่มีนะอืม
ไม่มี ไม่มี ไม่มีทำนะ
มหาราชาเดอะคิงมากเลย อืมหอมอร่อยมากเลยทุเรียนเลยอ่ะ
เออเหมือนทุเรียนเลย ทุเรียนอบแห้งก็ไม่มีเหรอ
ไม่หาไม่เจอ
บางเซเว่นมีต้องไปหาที่เซเว่นใหญ่ๆ
อืมต้นใหญ่ๆนะถ้าแบบเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์พี่หมีด้วยนะพี่หมีชอบมากเลยอ่ะ มันไม่มีอ่ะ
พี่หมีเศร้ามากเลยอะ มันไม่มีอ่ะ
ก็เป็นคอนเทนต์ทุเรียนตรงนี้ทุเรียนกำลังมาแรงนะก็เลยอยากทำเกี่ยวกับทุเรียนนะคิดอะไรไม่ออกก็ <laughs> เนี่ยในเซเว่นนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเอ้ย เอ้ย